สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กันในช่องลองดูหนัง และวันนี้เรามาอยู่กันในโหมด สิบแปด บวกกันนะครับผม ไม่ต้องห่วง เพราะผมจะจำกัดอายุไว้ แต่ก็นั่นแหละ เด็กๆก็เอาของพ่อของแม่มาเข้ากันได้ทั้งนั้นแหละ งั้นก็คงห้ามไม่ได้ งั้นผมก็จะเล่าไปเรื่อยๆ คลิปนี้ผมมาจัดอันดับ สิบ Model Ranking คนไทยในเว็บส้มดำ หรือเว็บที่เพิ่งเปลี่ยนไปใช้ .org เพราะคลิปริมสระ หรือจะด้วยสาเหตุอื่นๆก็แล้วแต่ โดยอันดับผมจะเรียงตามแรงของเว็บเลยเท่าที่ผมหามาได้นะครับ เริ่มจากอันดับ สิบ อยู่ใน ranking หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบแปด ชื่อช่องว่า Thainongmeaw ชื่อเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าชื่อเหมียวจริงหรือเปล่านะ แต่แนวทางของคลิปค่อนข้างชัดเจนว่าเป็นแนวหลุดๆ แต่ก็น่าจะเป็นน้องเหมียวคนเดิมนั่นแหละ มาในชุดต่างๆ ในหลายๆ อิริยาบถ เช่นน้องเมีย แอบแซบนัว แอบผัวไปกับพี่ที่ทำงาน หรือแม้แต่ลากมาจากผับก็ยังมี เป็นช่องที่ค่อนข้างใหญ่มาก เพราะมียอดติดตามมากถึง หนึ่งหมื่นหกร้อย คน แถมยังมียอดวิวรวมถึง สิบเอ็ด ล้านวิวกันเลยทีเดียว อันดับต่อมา อันดับที่ เก้า อยู่ใน ranking หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง ชื่อช่องว่า Mo Channel ซึ่งก็เป็นชื่อโมจริงๆ จะเป็นแนวคล้ายๆกับอันดับ สิบ คือทำแนวคลิปหลุดเช่นเดียวกัน โดยน้องโมเนี่ย อายุค่อนข้างเฉียดๆคุกเลยครับ อีกนิดเดียวผู้ชายคือกินข้าวแดงแน่ๆ เอาจริงๆของน้องเขาเนี่ยก็ค่อนข้างเรียบเนียน เพราะอาจจะด้วยอายุ แต่ก็ขอบอกเลยว่าเด็ดมากๆ เป็นช่องที่เพิ่งสร้างได้ไม่นาน แต่ก็มียอดผู้ติดตามมากถึง หกพัน คน และยอดวิวรวมถึง หกล้านหกแสนวิวกันเลยทีเดียว อันดับต่อมา อันดับที่ แปด อยู่ใน ranking หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ ชื่อช่องว่า Miss Creampie ช่องนี้ ranking สูงขึ้นมาอีกนิดหน่อย แต่คุณภาพค่อนข้างดีเลยทีเดียว สำหรับคนที่ชอบแนวน้ำพุ่งๆเนี่ย และมีหลากหลายอิริยาบถเช่นมอต้น มอปลาย ชุดเนตรนารี คูล หรือชุดคอสเพย์ บี เอ็น เค ค่อนข้างถึงใจกันเลยสำหรับช่องนี้ ใครชอบแนวขาวๆ ไฟหน้าใหญ่ๆ น้ำไหลเยิ้มๆ ต้องเข้ามาชมให้ได้นะครับ เป็นช่องที่สร้างมาได้สักพักใหญ่แล้ว แต่อาจจะเพิ่งมาจริงจัง หรือผมเพิ่งเห็นก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ผู้ติดตามมากถึง เก้าพัน คน และยังมียอดวิวรวมถึง สี่ล้านสามแสนวิว อันดับต่อมา อันดับที่ เจ็ด อยู่ใน ranking เก้าร้อยหกสิบแปด ชื่อช่อง sskok สิบหก ช่องเนี้ยผมว่าคลิปใหม่มา ต้องรีบกดดูเลย เพราะว่าเขาเสนอคลิปได้เด็ดดวงมาก ขาว เนียน ไฟหน้าไม่ใหญ่ แต่ใส่แล้วไม่หยุดแน่นอนครับ สัดส่วนดีมากๆ ทำแนวยั่วๆ หรือไปในสถานที่ต่างๆ เล่นกับท่าเบสิก แต่มีความโหดดุถึงอารมณ์แน่นอน สำหรับยอดผู้ติดตามช่องนี้คือ หนึ่งหมื่นสามพัน คน เกือบจะที่สุดและยอดวิวรวมถึง เก้าล้านสามแสนวิว ถือเป็นเครื่องการันตีที่ดีเลยทีเดียว ในอันดับต่อมาอันดับที่ หก อยู่ใน ranking เก้าร้อยห้าสิบเจ็ด สูงขึ้นไปอีกนิดหนึ่ง ชื่อช่องว่า ThaiNoLimit ไม่มี limit ชีวิตเกินร้อยแน่นอน โดยคลิปส่วนใหญ่จะทำแนวพี่น้องมาก่อน แล้วค่อยๆมีบทบาทต่างๆเข้ามาในภายหลัง โดยช่องนี้จะถ่ายแนว real ๆ แต่ของของเธอเนี่ยค่อนข้างจะเนียนมากๆ ดูจากทุกๆคลิปแล้ว อาจจะเพราะโกนหรือทำอะไรต่างๆ แต่ดูเนียนและน่าจะรัดดีมากๆเลยทีเดียว โดยช่องนี้มีผู้ติดตามมากถึง หนึ่งหมื่นสองพัน คน และยอดวิวเกือบจะเยอะที่สุดก็คือ สิบห้าล้านสี่แสนวิว สมกับแรงค์หนึ่งในพันจริงๆ อันดับต่อมาอันดับที่ ห้า อยู่กันในแรงค์เจ็ดร้อยสามสิบสี่ ชื่อช่องว่า Littlecatzzz ชื่อช่องนี้ใครเป็นทาสแมวก็อาจจะหลงเข้ามาได้ จุดเด่นของช่องก็น่าจะมีโลโก้ที่ชัดเจนและคลิปที่ราคาไม่แพงมาก ส่วนใหญ่จะเป็นชุดนักศึกษาอยู่ในอิริยาบถต่างๆ เช่น แลกเกรด น้องเมีย จ้าง หุ่นผู้หญิงค่อนข้างดี และจีบิก็ดูธรรมชาติมากๆ ไม่ได้หมายถึงว่ามันรกหรือมันหนา แต่มีการตกแต่งที่ดูแล้วน่าฟัดมากๆ ช่องนี้มีผู้ติดตามทั้งหมด หนึ่งหมื่นหกร้อย คน และยอดวิวรวมถึง หก ล้านวิว เป็นช่องที่ยังสร้างไม่ถึงปี แต่ก็มีดีมาก จึงมาอยู่ในแรงค์ท็อปพันของการจัดอันดับประจำปี อันดับต่อมาอันดับที่ สี่ อยู่ในแรงค์หกร้อยแปดสิบหก ชื่อช่อง heavensevenfloor หรือว่าสวรรค์ชั้นเจ็ดนั่นเอง ทุกคลิปมีลายน้ำเป็นเอกลักษณ์ คือใครที่ดูคลิปไปเนี่ยก็รู้ว่ามาจากช่องไหน โดยช่องนี้ก็เป็นอีกหนึ่งช่องที่ทำมาโดยไม่ถึงปี ผมบอกได้เลยว่าผู้หญิงเด็ดมาก หุ่นทั้งหมดดู balance กันมาก ไฟหน้าไม่ใหญ่เกินไป ไม่เล็กเกินไป หลอดไฟเนี่ยพอดีกับไฟหน้าเป๊ะ รวมถึงท่วงท่าและอารมณ์ค่อนข้างดี มีการถ่ายในหลายๆอิริยาบถ โดยส่วนตัวคิดว่าเป็นคู่รักนักแสดงที่เข้าขากันดีมาก โดยช่องนี้ก็มีผู้ติดตามเยอะมากๆอีกช่องหนึ่ง เพราะมีมากถึง หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย คน แถมยังมียอดวิวรวมถึง สิบสาม ล้านวิวกันเลยทีเดียว และเราก็มาถึงอันดับที่ สาม อยู่ในแรงค์สี่ร้อยเก้าสิบสี่ ชื่อช่องว่า Mailboxdiary ช่องนี้เนี่ยผมเพิ่งมาเห็นได้ไม่นานมาก เลยเข้าไปดูว่าช่องนี้เพิ่งสร้างได้แค่ สี่ เดือนกว่าๆเท่านั้น แต่อันดับอยู่สูงมากๆ ผมไม่รอช้าเลยเข้าไปส่องสักนิด สนับสนุนสักหน่อย จึงได้รู้ว่าช่องนี้มีข้อดีอย่างเห็นได้ชัดอย่างหนึ่ง คือมีซับไตเติลภาษาไทยให้อ่านด้วย และการพูดการเย้าหยอกกันค่อนข้างอ้อนมากๆ เสียงของน้องเมล คือโดนใจแอดสุดๆ เป็นช่องที่ใส่รายละเอียดยิบย่อย ที่หลายๆช่องอาจจะมองข้าม โดยทั้งคู่สวมบทบาทเป็นรุ่นพี่สาวสวมหน้ากากแมวเหมียว มาเกี่ยวรุ่นน้องปีหนึ่งให้ไปเข้าด้านมืดเริ่มจากในห้อง ไปจนถึงนอกสถานที่ที่เป็นสถานที่ปิดบนโต๊ะบนเตียง ห้องน้ำ แต่อาจจะไม่ถูกใจสายไฟหน้าใหญ่ๆสักเท่าไหร่ เพราะที่เห็นคือธรรมชาติให้มา และมาพอดีมากๆ ขณะที่ว่าอยากจะเป็นรุ่นน้องอีกคนหนึ่งเลย โดยช่องนี้มีผู้ติดตามมากถึง แป ปดพันเก้าร้อย คน และยอดวิวรวมถึง หกล้านสองแสนวิว นี่ขนาดแค่ สี่ เดือนเท่านั้นเอง อย่างที่ผมบอกครับว่าคุณภาพช่องนี้เนี่ยดีและอนาคตเนี่ยน่าจะดีขึ้นไปเรื่อยๆอีก และเราก็มาอยู่ในอันดับที่สอง อันดับ ranking เนี่ยคือ สามร้อยเจ็ดสิบเก้า เท่านั้น โดยชื่อช่องก็คือ Thaipornhuber ค่อนข้างเป็นชื่อที่หาง่ายมากๆ และค่อนข้างชัดเจนมากๆ ว่าตัวเองเป็นนักสร้างคอนเทนต์เว็บส้มดำแห่งนี้ โดยส่วนตัวแล้วเนี่ย ช่องนี้เป็นช่องที่ลงคลิปได้ค่อนข้างสม่ำเสมอ ชื่อของเธอในวงการก็คือขวัญ เป็นสาวออฟฟิศที่น่าจะเบื่อออฟฟิศและมาทำงานเสริมในแนวแนวนี้ โดยเธอจะชอบสวมบทบาทในทุกรูปแบบ ทั้งพนักงานออฟฟิศที่เธอทำอยู่แล้ว หรือพนักงานต่างๆในร้านชื่อดัง โดยช่องมีการคิดปรับปรุงเปลี่ยนแปลงให้มีความหลากหลายมากๆ แถมยังมีนอกสถานที่อีก บอกได้เลยว่าช่องเดียวครบรสมากๆ ช่องนี้สร้างมาทั้งหมด แปด เดือนเท่านั้น มียอดผู้ติดตามสูงถึง หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย คน และยอดวิวรวมสูงถึง สิบแปด ล้านวิว และอันดับที่หนึ่งของเราอยู่ใน Model Ranking สามร้อยสิบห้า เท่านั้น ซึ่งถือว่าติดหนึ่งใน top ห้าร้อย กันเลยทีเดียว และชื่อของช่องนั้นก็คือ Melon Ice นั่นเอง ซึ่งน้องเมลอนเนี่ย ผมบอกเลยว่างานขาว เนียน ไซส์มินิ ไฟหน้าเป็นธรรมชาติ ถ่ายได้อารมณ์ feel แฟน คือถ้าซื้อเนี่ยก็ต้องขอเบิ้ล คือดีมากๆ ทำคลิปในหลายๆ อิริยาบถเช่นเดียวกับหลายๆช่อง และก็แต่งตัวแนวมอต้น มอปลาย ไม่แตกต่างจากหลายๆ อันดับที่ผ่านมา แต่ที่เด่นกว่าช่องอื่นๆ น่าจะเป็นเพราะขนาดของรูปร่าง ที่ดูเล็กและเหมือนเด็ก ขนาดสัดส่วนที่พอดี มันลงตัวจึงทำให้ช่องนี้ติดอันดับต้นๆใน Model Ranking นั่นเอง โดยมีผู้ติดตามมากถึง หนึ่งหมื่นเก้าพัน คน และยอดวิวรวมมากที่สุดเท่าที่หามาได้ในคลิปนี้ นั่นก็คือ ยี่สิบเอ็ดล้านห้าแสนวิว ซึ่งถือว่าเยอะมากๆ และเราก็จบลงไปแล้วนะครับ กับสิบอันดับที่ผมหามาได้ในคลิปนี้ ซึ่งผมจะยังไม่จบคลิปแต่เพียงเท่านี้ อย่าเพิ่งรีบปิดซะละ เพราะผมมี Special Rank ที่ผมคิดเอาเองว่าเป็นคนไทยคู่ต้นๆของประเทศเลย ที่เข้ามาทำในสายงานแบบนี้ และอาจจะมีอิทธิพลไปถึงช่องต่างๆที่เพิ่งเกิดขึ้นมา ชื่อของช่องนั้นก็คือ Chaitongyingpeant นั่นเอง โดยที่ผมไม่เอาไปรวมกับ top สิบ เพราะผมอาจจะเห็นช่องนี้มานาน และมีชื่อเสียงมากๆ ผมเลยนำมาเป็น special แทน โดยช่องของ Chaitongyingpeant เนี่ยทำมานานมากๆ มากกว่า สอง ปี และมีการลงคลิปที่สม่ำเสมอ ไม่ปล่อยให้แฟนๆต้องรอคอยนาน และไม่หายไปไหนจากวงการนี้เลย โดยอันดับ Model Ranking ประจำปีก็คือ สองร้อยสี่สิบสอง นั่นเอง ซึ่งถือว่าสูงมากๆ เพราะสู้กับต่างประเทศได้เลย และมีผู้ติดตามมากถึง ส สองหมื่นสามพันแปดร้อย คน ยอดวิวรวมมีมากถึง สิบเอ็ดล้านหกแสนวิว อาจจะน้อยถ้าเทียบกับรุ่นน้อง แต่บอกเลยว่าคุณภาพมากๆ มีการใช้ของเล่น มีการเชิญนักแสดงหญิงเพิ่ม แถมเสียงหญิงเพี้ยนเนี่ย ก็อ้อนสุดๆมากเช่นเดียวกัน ทั้งคู่มีอารมณ์ร่วมที่ดีมากๆในการทำคลิปแนวนี้ และผมก็จะติดตามต่อๆไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงไปแล้วนะครับ หากใครชื่นชอบ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามกันด้วยนะครับ คลิปหน้าอยากให้เป็นคลิปอะไร ก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่สนับสนุนช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับ สวัสดีครับผม